สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับพระเพียวนะจ๊ะ แน่นอนจ้ะว่าเราอยู่กันกับลองเล่น ซึ่งเพียวก็มีเกม เอามาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกันด้วยทุกคน นะวันนี้นะคะ เราอยู่กับเกมHot Lava นะคะ บอกเลยเป็นเกมที่ คือส่วนตัวนะ เรามองว่าเกมนี้เนี่ยมันก็แบบว่าไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนเลย เหมือนจะเล่นง่าย แต่มันไม่ง่ายเหมือนที่เราคิดงงปะ เกมนี้มีความแบบเดือดดาลและหัวร้อนนะคะ สมกับชื่อนะ ก็ฮอตฮอตเหลือเกินหัวเนี่ยร้อนมากนะ อ่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเพียวจะพาทุกคนเข้าไปดูหน้าตัวเกมกันนะคะ จะได้มาดูว่า เฮ้ย เกมนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันอะไร แล้วว่ามันเล่นยังไง แล้วความหัวร้อนที่เพียวพูดถึงมันเป็นแบบไหนนะจ๊ะ อ่ะ ทุกคนจ๋า เดี๋ยวพาไปที่หน้าเกมเลยจ้ะ นี่คือหน้าเกมนะคะ มีความเฟี้ยวฟ้าวนิดนึง <laughs> แต่เราก็ชอบแล้วตอนเราเข้ามาบอก เฮ้ย ฟังก์ชันในเกมเนี่ยทุกคนมันมีแค่นี้เลย แบบว่าพอมาถึงอ่ะ เล่นเลยจ้า ไม่มีส่งไม่มีสอนอะไรทั้งนั้นนะ ใดๆเนี่ยแบบไปเรียนรู้ตอนเล่นเกมเอานะคะ ปุ่มกดก็ไม่ได้มีเยอะนะ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปลองพร้อมๆกันทุกคน มาทุกคนเราจะกด play ไปเลย คือแบบใดๆนะ มันมีหลายด่านมากเวอร์นะ แต่ตอนนี้เนี่ยเราเข้าไปเล่นได้ประมาณ2ด่านนะ แต่เราจะไปที่อันแรกก่อนนะ เพราะว่า skill ของเพียวนั้นนะ ไม่ได้สูงส่งอะไรมากมาย <laughs> อ่ะ คือแบบมันจะมีเงินให้เราแบบเก็บอะไรอย่างเงี้ย นี่ทุกคน อันนี้คือเริ่มแรกมานะคะ มีจับเวลาด้วยเด้อ เราต้องมาแบบ นี่ เนี่ยมันมีแค่ปุ่มนี้ กระโดด สักครู่นะคะทุกคน มาแล้ว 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 เราขยับมือเยอะมากไม่ค่อยได้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ย มันจับเวลาด้วยไง เราก็จะแบบว่า คือถ้าเราตกลงไปอ่ะ ตายเลยนะ อึ๊บ โอ้ย ฮึบ เก็บเงิน เก็บเงิน ไปทางไหนดีวะ ตรงนี้ก็มีเงินให้เก็บ ก็อยากมาเก็บเหมือนกัน เราต้องกระโจนกลับไป ขึ้นข้างบนดีไหม ได้แหละ เออ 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 ได้แล้ว ต้องเล่นแบบมีสตินิดนึง ไปตรงนู้นต่อไปตรงนู้นเออ แล้วแบบมุมมองมันเป็นแบบ first person อะเราจะไม่เห็นตรงเท้าเราว่าเท้าเราเหยียบอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คนโอ้ยต้องขึ้นข้างบนว่ะ อันเนี้ยยากละไปไหนต่อเนี่ย ทุกคนไปไหนต่ออ่ะ อันนี้เราเดินมาแล้วนะ ต้องขึ้นไปด้านนู้น ฮึบอ้าอย่าล่วงนะ โอ้ทุกคนเราต้องขึ้นข้างบน ฮึบ ฮึบโอ้ โล่งขึ้นมาถึงตรงนี้เก็บตังค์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 บนดาดฟ้าเก็บตังค์บนดาดฟ้าเอาได้ไงเส้นชัย หนึ่ง หนึ่งสองไฮยะ เออ เรียบร้อย <laughs> เนี่ยทุกคนมันก็จะประมาณนี้แหละแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะด่านแรกๆเนี่ยมันก็จะยังไม่มีอะไรแบบว่าซับซ้อนมากมายนะทุกคนทุกคนลองคิดถึงด่านหลังๆดูแล้วกันนะจ๊ะ อันนี้คือเราจะกลับไปที่เมนูนะคะหรือว่าจะเล่นอีกรอบก็ได้ซึ่งเราจะกลับไปที่เมนูจ้า อันนี้คือเล่นผ่านไปแล้วหนึ่งด่านมันมีอีกด่านนึง เราได้แค่5/7 5/7เองแสดงว่าเราใช้เวลามากเกินไป ไม่เป็นไรเรามาด่านนี้ต่อ เราจะเล่นแบบมีสตินะ ตรงเท้าเราเดินได้ปะเนี่ยได้เดินได้อยู่ เดี๋ยวเพียวขอ survey ดูรอบๆก่อน เราต้องไปตรงแอร์ตรงนั้น ได้ ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาหรือเปล่าวะใช่ทุกคนเราจะไปตรงแอร์ตรงนั้น แล้วเราก็ต้องลงมาตรงนั้นตกตาย เอาละทุกคนความลำบากลำไยบังเกิดแล้วครับเพราะว่า ล่วงแม่โอ้ย ฮึบ สติสติสติเราต้องกระโดดเรา เดินเฉยๆไม่ได้เดี๋ยวตกลาวาตาย โอ้ยเดี๋ยวเลื่อนเดินเลย ฮึบได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ฮึบ เรากะการกระโดดแบบยากมากเลยเนี่ยโอ้ยล่วงโอ้โหเริ่มใหม่ ล่วงเราเริ่มใหม่ใจร้ายมากอะ เรามีไปทางลัดเลยไหมเราตรงนู้นเราเก็บไปแล้วอะ ขอไปทางนี้เลย โอ้ เราจะไปเก็บสีเขียวตรงนั้น ตรงนั้น เฮ้ย ย่า ฮึบ เดินเดิน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ประตูบ้านคนประตูบ้านคน เอาจริงๆนะลาวาทั่วเมืองขนาดนี้นะเราไม่มีเวลามาสุนทรีในการวิ่งเก็บตังค์อย่างนี้หรอกนะ ถังขยะเดี๋ยวถังขยะไปตรงรถคันนั้นโอ้โห โอ้โหด่านโคตรโคตรกว้างโคตรไกลไม่เป็นไร เราจะอ้าวล่วงแม่ อ้าวเรามาเริ่มตรงไหนเนี่ย ที่นี่คือที่ไหน เดี๋ยวอ๋อตรงนู้นตรงนู้นเราต้องข้ามรถไปตรงนู้น ฮึบเราต้องมาตรงนี้ เราต้องข้ามมาตรงนี้ กระโดดขึ้นบ้านชาวบ้านเขา กระโดดขึ้นรถคันนี้เมื่อกี้เราล่วงตรงนี้ได้ยังไงวะเนี่ย ฮึบ ต่อไปที่รถคันที่คว่ำอยู่ตรงนั้น ไปทางไหนวะทางไหนวะ ไปรถคันใหญ่ รถคันใหญ่ จำ มันมีเงินอยู่ตรงนั้นอ่ะอ๋อเราต้องข้ามไปเก็บเงินตรงนั้นก่อนใช่ไหม เฮ้ย โอ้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  เล็ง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  มีบนแท็กซี่คันนั้นแต่น่าจะเก็บยากไม่เอาแล้วกัน ตรงนู้นมีอะไรมีไฟไซเรน มีอะไรพิเศษไหมไฟไซเรนไม่มี เราจะไปเก็บตรงแท็กซี่คันเหลืองตรงนั้นไง เฮ้ยหมดอ๋อไม่ใช่หมดเวลาล่วง พี่จะกระโดดไปได้ไหมวะ โอ๊ย ไม่เพียวว่ามันจริงๆมันควรจะไปได้เว้ย หรือมันไปไม่ได้วะ เดี๋ยวต้องหาทางกลับ ก่อน โอ้โห โอ้ยไม่ถึง แย่แล้วหยาบ อันนี้หยาบจัด จะถอยก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง เราต้องไปที่ รถที่มีไซเรนคันนี้ นี่ ขึ้นโอ้ยขึ้นไม่ได้ เราจะขึ้นรถคันนั้นยังไงวะ เฮ้ยทุกคนหลายรอบเกินไปแล้ว หลายรอบเกินไปแล้ว โอ้ยเหยียบได้แล้วอ้าวแล้วไงต่อเนี่ย โอ้ my gosh กลับไปที่เดิม ฮึบ มาตรงนี้ฮึบ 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 โอ้ยมันไม่ได้อะ มันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้ มันไปไม่ได้อ่ะ โอ้ยเลยล่วง ไม่เราเปลี่ยนทาง ทางนั้นมันล่วงใช่ไหมไม่เป็นไรพี่มาทางนี้ได้พี่มาทางนี้ได้ อุ๊บ คันเหลืองคันเหลืองคันเหลือง ข้างบนกุญแจ เอากุญแจไม่ได้ โอ้ยโดดไม่ถึง หูหยาบ เจ้ากุญแจไงวะทุกคน โอ้ยล่วงแม่ โอ้ทุกคนด่านนี้ยากว่ะ กะยากมากอะ คันนี้คันนี้โอ้ยไม่กระโดดล่ะไม่กระโดดล่ะ นี่เล่นแบบ professional เมื่อกี้มันเหมือนมีกุญแจตรงนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปทางไหนวะ กลับไปทางไหนวะไม่นี่อันนี้มันทางเดิมที่เรามา ไม่เรา มันอยู่ทางนู้น แล้วเราจะไปทางนู้นยังไงเนี่ยเราต้องเมื่อกี้แหละไอ้ตรงกระถางเมื่อกี้ถูกแล้ว อ๋อแม่ล่วง ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเราต้องไปตรงนี้แหละ อ๋อ เราต้องขึ้นไปเอา รถ คันนั้น โอ้ยจะตกเด้อ หูสักทีหูสักที กระโดด ฮึบตรงนี้ มาตรงนี้ ข้ามตรงนี้ โอ้ด้านนี้ไกลจ้าล่วง โอ้ไปเริ่มตรงไหนวะเนี่ยอ๋อไม่ไกลมาก คันนี้ มาคันนี้เดินเลย คันนี้ คันนี้สติสติอย่าโลกอย่าโลกไม่เก็บแล้วเงินน่ะ กว่าจะอ้อมไปเก็บด้านนู้นยากเหลือเกิน อ๋อ เราต้องขึ้นไปข้างบน มันกระโดดยังไงขึ้นไปสูงขนาดนี้ได้วะเนี่ย เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนเราเชื่อว่าเส้นชัยจะอยู่แค่ตรงหน้าเรา โอ้เริ่มไกลจังอ่ะ นะ เราต้อง เฮ้ย เฮ้ย ล่วง ลำบากเหลือเกินลำบากเหลือเกิน นะ โอ้ มันเล็กอะมันจะไปยังไงอะ โอ้ไกลไป อุ้ยเหยียบตรงนี้ได้ว่ะเหยียบตรงนี้ได้ เราข้ามไปนู่นเลยแล้วกันโอ๊ยถอยหลังทำไม ถอยหลังทำไม ไม่ถึง มันต้องเหยียบไอ้อันเล็กๆอันนั้นน่ะแล้วแบบ ไอเนี่ย นี่เราก็ค่อยขึ้นมาเก็บข้างบนแล้วก็หันลงไปข้างล่างตรงนี้ ขึ้นไปเหยียบแอร์ ขึ้นมาตรงนี้ นั่นแหละนั่นแหละโอ้โหใกล้ละใกล้ละใกล้ละใกล้ใกล้ความจริงละใกล้ความจริงละ ฮึบฮึบคนนี้กระโดดแบบเป็น step แบบ pro player เขาเล่นกัน นั่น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 โอ้โอ้โอ้โดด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  โอ้ ไปไหนต่อโอ้คนุคนุ ฮึบเก็บเงินเก็บเงินอ๋อรวย อ้าพอแล้วพอแล้วอ้าเก็บเงินไม่ครบด้วยเด้อ โอ้น้ำตาจะไหลทุกคน โคตรเหนื่อยเลยเกมนี้ โอ้ทุกคน สุดจัดประหลัดบอกอันนี้มีแบบพวก costume นะ เปลี่ยนสีผมเอาหน้าเลอะได้นะแต่เอาจริงๆนะเปลี่ยนไปอะใดๆอะคือตอนที่เราเข้าไปเล่นใช่ป่ะเราก็ไม่ได้เห็นหน้าเราไง <laughs> มันเป็นแบบ first person ไง อ่ะ back กลับไปนะคะนี่เป็นตรง setting นะ setting ก็แบบว่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะคะภาษาก็มีแบบภาษาแปลกๆนะ เฮ้ยมีภาษาไทย มีภาษาไทยเว้ย ธรรมดาที่ไหน โอ้ทุกคนสถิติเรากากมากเลยอะ หูเราต้องได้แบบ เราต้องรวมกันได้8ดาวอะเราถึงจะปลดล็อกตรงนี้เราต้องกลับไปเล่นนะเราต้องกลับไปเล่นอี2ด่านนี้ให้มันได้เพิ่มมาอีกดาวนึงอะมันถึงจะปลดล็อกให้อะ เล่นโคตรยากเลย เนี่ยแบบฟังก์ชันไม่มีอะไรเลยทุกคนคือแบบทั้งเกมมีแค่นี้เลยแบบพวกเมนูอะไรพวกนี้แบบไม่ได้ซับซ้อนเลยทุกคน แต่ดีนะตรงที่มีภาษาไทยเนี่ย คือแบบตอนนี้คือเพียวไปต่อไม่ได้เว้ยคือใดๆเนี่ยเพียวจะไปต่อใช่เพียวต้องเล่นเนี่ยตอนนี้เพียวแบบด่านหนึ่งเพียวได้5ดาวด่านหนึ่งเพียวได้2ดาวอ่ะเพียวต้องทำให้ด่านหนึ่งเนี่ยรวม2ด่านเนี้ยรวมกันอ่ะให้มันได้8ดาวเพื่อที่จะปลดล็อกเล่นด่านถัดไปแล้วเล่นด่านถัดไปเพียวจะต้องทำให้รวมกันอ่ะให้ได้13ดาวเพื่อที่จะปลดล็อกไปต่อ บอกเลยหัวร้อนมากแต่เกมนี้เป็นเกมออฟไลน์นะคะกดเล่นออฟไลน์ได้ อ่ะไม่เป็นไรนะใดๆก็จะแบบฟังก์ชันคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะเข้าใจหรือยังว่าหัวร้อนได้ยังไงสำหรับเกมนี้นะคะ นั่นแหละก็เป็นอีกเกมนึงที่เล่นฆ่าเวลานะจะเร็วจะช้าเนี่ยอยู่ที่ว่าเราเล่นผ่านหรือเปล่า <laughs> ลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะคะสำหรับใครที่ชอบเกมแนวว่าเฮ้ยไม่มีฟังก์ชันอะไรมากแต่เล่นง่ายๆแต่หัวร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยก็ลองโหลดมาเล่นดูตอนนี้นะคะโหลดเล่นได้แล้วนะคะในAndroid นะคะ iOS ยังไม่มีนะ ไม่เป็นไรลองดูมีภาษาไทยนะจ๊ะแต่ใดๆเรารู้สึกว่าภาษาไม่ได้เป็นกำแพงอะไรใดๆสำหรับเกมแบบนี้นะคะ <laughs> ลองเล่นดูค่ะอ่ะโอเคทุกคนกรุบกริบแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามาดูกันว่าคลิปหน้าเนี่ยเพียวจะเอาเกมอะไรนะคะมาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูได้ติดตามกันอีกนะคะส่วนสำหรับคลิปนี้ยังไงเนี่ยเดี๋ยวพระเพียวคงต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย